ซ่อมศาลนะครับ ซ่อมศาลในกรณีศาลร้าวหรือว่าหักแตกนะครับ เราสามารถซ่อมได้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย มีหักงอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมนะครับ เราใช้ปูนเค็มนะครับ ขอซื้อเข้ามาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ หรือว่าขอเข้ามาก็ได้แค่นิดเดียวนะครับ เราปล่อยให้หมาดนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการแต่งครับ เอามือลูบๆมันนั่นกัน อ่าโอเคอ่าโอเคแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอา เอาดินสอหรืออะไรก็ได้ครับปลายแหลมๆนิดหนึ่งครับ มาเก็บตามร่องเนาะ เก็บตามร่องนะ ตามร่องนะครับ เก็บตามร่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ปล่อยให้แห้งครับ ปล่อยให้แห้งแล้วก็จะเก็บสีอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เกือบดีแล้ว ใช้มือก็ได้เก็บนะ ตัวร่องตัวอะไรมันเราก็จะใช้ อ่าอะไรที่ปลายแหลมๆก็ได้แต่ของผมไม่ใช้ดินสอเนาะ นะครับ แค่นี้ก็จะเริ่มเนียนครับ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บสีด้วย ใช้สีเขียวนะครับ มาพ่นเก็บก็ใช้ได้ อันนี้เราไม่ได้ลักไก่ลูกค้านะครับ แต่ว่าเป็นการซ่อม เป็นการซ่อมนะครับ เอ นะครับเริ่มสวยแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้ว นี่ครับ เริ่มสวยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอาสีทอง มาเก็บนะครับ เดี๋ยวเราสีทองมาเก็บก็เป็นอันเสร็จนะครับ สีทองเก็บสวยแล้วนะครับ ครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้สีทองนะครับ นี่คือสีทองครับ มีขายนะครับ มีขายตามร้านนะครับ เนี่ย เราก็ใช้สีทองครับ มาทาเส้นก่อน นะครับ ทาเส้นก่อน เอาเส้นก่อน นะครับ นี่เนี่ยนะสีทองกันนะ สีทองทาเส้นก่อนครับ เอาทาเส้นก่อน เนี่ยครับ สีทองเข้าเส้นก่อน ส่วนข้างล่างเราก็แต่งเก็บนะครับ นี่ครับแต่งเก็บนี่ นะครับ ได้ นะแล้วก็แต่งเก็บมานะครับตัวที่นูนๆครับ ไอ้ส่วนที่นูนๆนะครับเราก็แต่งเก็บได้ นะครับมันก็จะเหมือนกับข้างนี้นะครับเนี่ยข้างนี้ นะครับข้างนี้ แล้วก็ใส่มาเก็บครับเนี่ย ครับ นี่ไงครับเนี่ยใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว เนี่ย แค่นี้เราก็ได้ศาลใหม่นะครับ เนี่ย นี่ไงครับเนี่ยเรียบร้อยแล้ว นะ เราไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ใส่มุมนิดหน่อย อ้าวหยดอีกหยดหยด ใส่มุมนิดหน่อยโอเค นี่ ได้แล้วสวยแล้วครับ นะครับเนี่ยการซ่อมศาลนะครับ เนี่ย ใครไปทำหักมาก็ไม่รู้นะครับ แต่เราซ่อมได้นะครับซ่อมได้ ซ่อมได้นะครับตัวนี้ก็ ตรงไหนที่นูนๆนะครับเราก็ใส่ใส่ทองเข้าไป ตัวในนูนใส่ทองนะครับ โอเคครับสวยแล้วครับ สวยแล้วครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการทำ ซ่อมศาลนะครับ